พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปทางถนนจักรีจรัญผ่านประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาผ่านถนนหน้าพระลานและถนนราชดำเนินใน ไปทรงจุดเทียนมหามงคลเพื่อถวายราชสดุดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง จากนั้นทรงจุดเทียนมหามงคลและทรงถือโคมเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรร่วมกับผู้ร่วมพิธี 89 วินาที นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นครองราชสมบัติทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่ราษฎรชาวไทยตลอด 70 ปี ดังพระปฐมบรมราชโองการเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนชาวสยาม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดง 3 ชุดได้แก่การแปลอักษรภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยอากาศยานไร้คนขับประกอบเพลง King of King ของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับกับทีมนักกีฬาหนูน้อยเจ้าเวหาไทย PBS ซึ่งใช้โดรนจำนวน 650 ลำแปลเป็นรูปแบบต่างๆจำนวน 5 แบบรวมทั้งมีการแสดงการขับร้องเพลงประสานเสียงโดยเด็กและเยาวชนและการแสดงทางวัฒนธรรมของชุมชนชาวไทย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเงินที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในภาคใต้ ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมศาสนา 3 ธันวาคม 2563 สืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินีรวมใจภักดิ์น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพ่อแห่งแผ่นดินณ พระลานพระราชวังดุสิต และได้มีประชาชนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากพร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเงินที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายจำนวนรวม 41,500 บาทรวมกับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไปจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เบื้องต้นบรรจุในถุงพระราชทานเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยในภาคใต้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมทั้งจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อพระราชทานอาหารแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยทรงห่วงใยและทรงใส่พระราชหฤทัยกับทรงติดตามความเดือดร้อนของราษฎรจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคใต้ในขณะนี้ ซึ่งส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรเป็นจำนวนมาก รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเงินที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลในโอกาสต่างๆไปพระราชทานแก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุภัยธรรมชาติในทุกภูมิภาคของประเทศอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด